อ่ะ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านฮะ เอครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูเจ้าแคทครับ มีอาการยังไงฮะที่เจอป๋าตุงฮะวันนี้ นี่ ดูซิว่า เจ้าแคทจะออกอาการแบบไหนครับเมื่อเจอ คู่ปรับฮะอย่างเช่นป๋าตุงครับ คู่นี้นี่ เขามี เอ่อ การละเล่นที่เฮฮานะฮะรอดูครับรอดู รอจับตาดูให้ดีครับสำหรับ เจ้าแคทกับป๋าตุงฮะ ป๋าตุงก็เริ่มที่ขยับ เข้าใกล้ทางด้าน หัวหน้าจร๊ยแล้วนะ เอาแล้ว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 เออ เออนั่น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  เออ เอาแล้วฮะ มีอาการ เล่นป๋าตุงซะแล้ว เอามารอลุ้นนะครับมารอลุ้นว่าป๋าตุงจะโดนขี้เลนไหม เอาแล้วครับจิ้มแล้วฮะจิ้มแล้วฮะ เอาป๋าตุงเริ่มวิ่งครับ ป๋าตุงเริ่มวิ่ง <laughs> ป๋าตุงเริ่มวิ่งฮะ นี่ฮะ เวลาเขาเจอกันครับ ป๋าตุงกับหัวหน้าจร๊ยฮะนี่ จะมีอาการหยอกอ่ากันเล่นประมาณนี้ครับ อากาศมันร้อนมากเลยครับพี่น้อง ต้องเห็นใจอ่า อ่าคนขับรถที่ไม่มีแอร์นะครับ ทีมงานหกล้อวิ่งไม่ทันเจ้าแคทแล้วนะฮะ อ่ะ ทำอะไรครับ ป๋าตุงกับหัวหน้าจร๊ยทำอะไรกัน ระวังเอียงไปนู่นมากครับตรงนั้น เอียงมากตรงมุมฮะ นี่ครับ ต้องเกิดเปิดกว้างมาฝั่งนี้หน่อยเนี่ย อ่าตรงนั้นเป็นหลุมแล้วนะต้องเอียงเอียงนะครับต้องระวังครับทีมงานหกล้อ ถ้าตกฝั่งโน้นนี่เสร็จเลยนะครับ แข็งครับ หัวหน้าจร๊ย จะเปิดให้รถอ่ากลับลำด้านล่างหรือเปล่ารอดูฮะ นี่ครับพยายามเบียดแต่ตรงหลุมตรงนั้นนะฮะ เนี่ยหลุมนั้นต้องระวังครับ อ่าหลุมนั้นนี่เวลาออกตัวออกมาฝั่งนี้อีกมามาฝั่งนี้อีกนะฮะหลุมนั้น ต้องระวังนะ เพราะว่าเดี๋ยวเอียงไปฝั่งนู้นครับเวลาออกตัว ไปลงแต่หลุมเดิมฮะเขาบอกให้หันฝั่ง อย่าให้มันตกหลุมฝั่งนั้นครับเพื่อที่จะ ไม่ให้แรงรถมันตกนะครับ อ่ะ รอดูครับจะมีคันไหนคันหนึ่งจะต้องตกตรงนี้แน่นอนนะ ถ้ายังถ้าไม่หลบนะครับถ้าไม่หลบ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวเรา พาไปดูที่หน้างานกันบ้างฮะ ตอนนี้ อ่ะป่าเยอะเย้ยเป็นไง ไหวหรือเปล่า ตกหลุมพรางไหม จะตกหลุมพรางไหมเอา นั่นมาแล้วครับ ถอยกลับไปใส่อีกหรือเปล่านะ โอ้ โอ้ เออ เออ นี่ฮะต้องแอบครับ อ่ะนี่ฮะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ